สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัวทรงกระทัดรัดมาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้ไม่ใหญ่ไม่โตครับ Ford Ecosport เครื่อง พันห้าร้อย ตัวท็อปปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้สรุปนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพสวยงามมากๆนะครับ สภาพสวยเกรด A Premium เลยครับ ไม่เคยชนสีสวยเต็มนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ผ่อน สี่พันแปดร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ สีสันเต็มร้อยนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เป็น Eco Sport นะครับ เป็น Ford Ecosport ปี สองพันสิบแปด นะครับนี่เลยครับ ด้านหลังก็จะเปิดท้ายได้แบบนี้นะครับ มีซันรูฟด้วยครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ห้าที่นั่ง แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังสำหรับวางของใส่ของได้พอประมาณนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้สะดวกครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยจัดนะครับ ไม่เคยชน ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยนะครับ ใครชอบสนใจได้ปี สองพันสิบแปด นะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะครับ ชมเช็คพิจารณาดูได้นะครับ อยู่มีนบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย ใครกำลังหารถทรงนี้แนวนี้นะครับ ก็ชมเช็คดูได้นะครับ สำหรับผมคัดและเช็คเรียบร้อย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คและการันตีให้เรียบร้อยนะครับจัดส่งทั่วไทยเอกสารก็ครบนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตามกลุ่มของ Eco Sport นี่แหละครับ สำหรับตัวนี้ผมคัดและเช็คเรียบร้อย ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็ ขอเป็นเครดิตนะครับ จับจองกันได้ทันทีนะครับ รับรองว่าได้รถทุกกรณีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ ใครไม่ชอบไม่เป็นไร เผื่อคันหน้ามีโอกาสจะชอบนะครับ และมีโอกาสจะซื้อก็โทรเจรจาสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ เผื่อพี่น้องหรือญาติท่านจะได้เห็นว่าช่องเนี้ยรถถูกราคาดีสภาพดีคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ เผื่อเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นที่มันแพงกว่านี้นะครับ เผื่อมีใครกำลังหารถนะครับ ก็ถือว่าช่วยสมาชิกเพื่อนพ้องพี่น้องกันได้อีกทางหนึ่งนะครับ ก็ลองชมและเช็คดูนะครับ ผลงานในช่องก็ฝากไว้เยอะครับ รถไม่แรงราคาไม่แพง และที่สำคัญคือคัดสภาพเกรดพรีเมียมมาฝากนะครับ สำหรับคันนี้เรียกว่าเกรดพรีเมียมเลยครับ เอาไป สาม เอ ครับ สาม เอ รถสวยมากๆนะครับ ปี สองพันสิบแปด ด้วยครับ แจ่มจริงครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยครับ